คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อวิเคราะห์แนวทางตัวเลขเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันอีกแล้วมาพบกับทางแอดมินอีกเช่นเคยนะครับห่างหายไปนานเลยนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอออกตัวก่อนว่านะครับ แอดไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้นะครับหลายท่านก็คงทราบแล้วว่าแต่ก่อนแอด ใช้ชีวิตตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็กลับมาสู่เป็นคนปกติเหมือนชาวบ้านแล้วนะครับก็เลยอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก็ หลายหลายท่านนะครับก็คิดถึงแอดนะครับแอดก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ อ่าอยู่ตลอดนะครับ ว่าแอดหายไปไหนนะครับเลิกทำแล้วหรือยังเนาะนะครับหายไปเลย นะครับหรือว่าย้ายไปอยู่ช่องอื่นนะครับ ก็ยังอยู่ทุกท่านแต่ไม่ค่อยได้มาลงคลิปนะครับหลายท่านก็ยังคิดถึงอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดูแนวทางกันต่อไปนะครับทุกท่าน ว่าคลิปนี้แอดมีแนวทางอะไรดีๆมาฝากให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับทุกท่านผิดถูกเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ มาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะก็ถือว่า มาร่วมอ่าสนทนาปราศัยพูดคุยกันเนาะนะครับ อ่ะไปเลยทุกท่านนะครับ เริ่มต้นที่แนวทางแรกเลยนะครับเป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลนะครับงวดก่อนก็ทำผลงานนะครับ มีเข้าอยู่นะครับด้านซ้ายเห็นนะครับ ว่ามีเด่นสอง อ่าตามภาพเลยนะครับ ส่วนงวดใหม่นะครับสิบหกอ่ามีนาหกหกด้านขวามือนะครับดูที่ แต่ละแถวก่อนนะครับก็จะมีชุดสามตัวมีเก้าศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หก เก้าหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหกนะครับ ชุดสองตัวก็จะมีเด่นหกกับรองนะครับเอาดูที่เด่นหกก่อนนะครับดูทีละแถวนะครับดูให้ชัด ก็จะมีเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกรองเป็นเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่หนึ่งสี่นั่นเองตามภาพเด้อนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูไว้เป็นแนวทางกันเหมือนเดิมนะครับ กับแนวทางของแอมมิสเตอร์บอลนะครับ ก็ดูไว้ตามภาพนี้นะครับเผื่อหลายท่านสนใจที่ยังตามหาอยู่ อ่าส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของการจับชนกันระหว่างแอดมิสเตอร์บอลกับแอดแมงปอ นะครับดูที่ตัวเลขทุกท่าน จะจับชนออกมาได้เป็นเก้าศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งหกนะครับ แอดแมงปอไม่ แน่ใจว่าเป็นใบจริงหรือเปล่านะครับไปดูกัน ขยายให้ดูนะครับประมาณนี้ อ่า ตามภาพเลยนะครับแอดแมงปอก็จะมี ด้านซ้ายนะครับชุดสามตัว สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า หก สาม นะครับสองตัวจะมี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ แปด หก หนึ่ง หก สาม นะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลที่แอดพูดไปก่อนหน้านะครับ ก็จะ เห็นตามภาพนี้นะครับ อ่าดูไว้นะครับท่านแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลจับชนกับแอดแมงปอ ต่อกันที่แนวทางนะครับเทวดาคนบ้านโคกอ่า นะครับ แต่ละชื่อก็คงคุ้นเคยกันอยู่ในอดีตนะครับก็คงจำกันได้ว่า เคยสร้างชื่อนะครับ แนวทางงวดนี้นะครับเทวดาคนบ้านโคกให้มาเป็นเด่นห้านะครับแล้วก็จับประกบเข้าสองตัว ตามภาพเลยนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า นะครับในรูปแบบของ อ่าสามเหลี่ยมนะครับ แนวทางเทวดาคนบ้านโคกถึงแอดไม่ได้ลงนานก็ยังคุ้น คุ้นรูปแบบของแนวทางอาจารย์ที่เคยให้อยู่เป็นประจำนะครับ หลายท่านก็คงเห็นตามแอดนะครับ ต่อกันที่แนวทางของอ่าหลักหน่วยบนแอดสอเมืองชัยนะครับ เป็นการแนวทางจับสูตร ถอดเด่นออกมานะครับมีสองแถว นะครับ เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หก ศูนย์ กับ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า นะครับก็ถอดเด่นออกมาได้เป็น เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นั่นเองนะครับ สองแถวจับเด่นชนกันนั่นเองนะครับก็ได้ตัวเลขสี่ตัวที่ชนกันนะครับเป็นแนวทางของหลักหน่วยบนแอดสอเมืองชัยนะครับ ต่อกันที่วิ่งบนตัวเดียวนะครับให้เป็นเด่นศูนย์วิ่งศูนย์นั่นเองนะครับแอดสองเมืองชัยงวดนี้ สิบหก ขีดสามนะครับ ขีดสองห้าหกหก สิบหกมีนานั่นเองงวดใหม่นี้นะครับ แล้วก็ใบนี้จะเป็นแนวทางของเลขชุด อ่าเลขชุดนะครับชุดจับประกบ มีหลายชุดเลยนะครับดูตามภาพเลยทุกท่านโฟกัสที่เป็นไฮไลท์ตัวเด่นนะครับที่อาจารย์ไฮไลท์ อ่ากรอบสี่เหลี่ยมวงที่ตัวเลขก็จะเป็นตัวเด่นมี หก หนึ่ง หก หก สอง หก สอง เจ็ด นะครับ สี่ชุดนะครับที่เหลือก็ดู ด้วยนะครับทุกท่านเผื่อหลุดไปเข้าที่ อ่าตัวอื่นชุดอื่นก็เป็นได้นะ นะครับ เราเล่นกับอนาคตไม่มีใครรู้เนาะ ต่อกันที่แนวทางของแอดรัชนกมีโชคนะครับแนวทางของสรุปล่างรัฐบาลไทยนะครับ หกเก้าหกสาม สามหกเก้าเก้าเด่นล่างเป็นสามหกเก้าเน้นหกเก้าเก้าเก้านะครับแอดรัชนก บอกมานะครับชอบก็จัดจัดขัดก็ผ่านเด้อนะครับ ต่อกันที่แนวทางของภาพปริศนาปกแดงนะครับ แปลโดยแอดคองนะครับภาพใบนี้ มีสามตัวห้าศูนย์เก้าชุดเดียวสอง ตัวก็จะมีห้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์เก้านะครับแอดคองแปลให้นะครับ ภาพปริศนาปกแดงนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของ เลขเด่นนะครับของภาพปริศนาปกปกแดงงวดนี้นะครับก็จะมีหลายชุดเลยดูไว้เป็นแนวทางกัน มีคำปริศนาให้ด้วยนะครับเช่นเคยปริศนาตามนี้ชายจีนชราอายุเก้าสิบหก สูบกัญชาขอไปถึงเจ็ดร้อยปี <laughs> ว่ากันนะครับสงสัยคง อายุเป็นยาชูกำลังยาอายุวัฒนะ แล้วก็จะมีตัวเลขเด่นที่เกี่ยวข้อง มากมายเลยนะครับดูไว้เป็นแนวทางกัน เลขเด่นตามกำลังวันก็อยู่ข้างล่างนะครับศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ตรงกับวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ถอดเลขเด่นออกมาประกบเข้าเป็นในรูปแบบของ สูตรตารางจับเด่นนะครับ เอาเด่นที่เป็นศูนย์เจ็ดเก้ามาประกบเข้าเด่นละ สี่ชุด นะครับ ข้างล่างก็เป็นแนวทางเด่นเพิ่มเติมหกศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับแนวทางของตัวเลข เด่นภาพปริศนาปกแดง ต่อเลยนะครับกับแนวทางของเด่นล่างเจ้าสัวนะครับตามภาพนี้เลยนะครับเด่นล่างเจ้าสัว หกแปดสี่ศูนย์นะครับงวดที่แล้วเหมือนจะหลุดไปนะออกห้าห้านะครับออกเบิ้ล ไม่มีเลขห้าเลยนะครับงวดที่แล้ว งวดใหม่ก็ให้มาเป็นหกแปดสี่ศูนย์นะครับสิบหกมีนางวดใหม่อ่ะลองเอาไปดูกันนะทุกท่านวิเคราะห์กัน แล้วก็ตามมาด้วยเด่นบนเจ้าสัวนะครับ เด่นบนเจ้าสัวให้มาเป็นหนึ่งห้าเจ็ดแปดงวดที่แล้วผ่านนะครับออกหกห้าสองมีสองกับห้าเข้าสองตัวเลยนะครับ อ่า แคปภาพนี้นะครับทุกท่าน capture ภาพนี้ก็เอาไปดูที่ เครื่องเราได้เลยนะครับ เอาไปถอดเด่นวิเคราะห์กันเพิ่มเติม นะครับสไตล์การพูดแนวทางของแอดก็ยังคงเดิมเด้อทุกท่าน นะครับ ต่อกันที่แนวทางของแอดมรกตสุมพยาหงส์พม่าตอคมนะครับ หลายท่านก็คิดถึงแอดทุกวันเลย ตอนไหนแอดจะเข้ามาเยี่ยมช่องตัวเองบ้างนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเด่นนะครับระวังแอดมรกตสามหนึ่งห้า สามหนึ่งเก้านะครับว่างั้น นะครับ เล่นกับอนาคตเราต้องเผื่อใจไว้เสมอนะครับแอดจะให้คำเตือนแบบนี้ทุกครั้งนะครับทุกท่านที่หลายต่อหลายท่านเข้ามา แวะเวียนเยี่ยมช่องแอดก็จะได้ข้อคิดดีๆกลับไปทุกครั้งนะครับไม่ได้ให้ดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับโปรดใช้จักรยานในการถีบทุกครั้งนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางของออกโกยบ้านไร่นะครับ สไตล์ออกโกยบ้านไร่ก็ยังคงเดิมเนาะแอดไม่ได้ลงมาหลายเดือนเลย สังเกตได้ว่านะครับบนให้เป็นเด่นเจ็ดสิบล่างเด่นเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็มีประกบเข้าให้เรียบร้อยนะครับดูที่ไฮไลท์วงสีแดงเลยนะครับบนก็จะมีเจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ ล่างก็จะเป็นสอง เจ็ดสี่ เจ็ด เจ็ดสี่ เก้าสี่นะครับ ชุดที่เหลือก็ดูตามภาพนะครับสามตัวชุดชุดบนมีศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า แล้วก็อ่าสาม สอง ห้าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจชุดสามตัวนะทุกท่านอยู่ที่ชุดบน อ่าประมาณนี้ทุกท่านนะครับ ก็ยังคิดและรัก อ่า รักเหมือนเดิมนะครับคิดถึงเหมือนเดิมถึงไม่ค่อยได้มาหาแวะเวียนเยี่ยม ถามไถ่กัน แอดติดงานทุกท่านนะครับคง ก็คงทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมานะครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยจนถึงทุกวันนี้ <laughs> นะครับขอบคุณจริงๆขอบใจหลายๆเด้อทุกท่านขอบคุณหลายๆนะครับจากใจแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ